สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นขุนแผนบ่วงซื่อเฮงครับ สร้างปี 2541 ท่านขุนพันรักราชเดชเป็นคนเสกนะครับ รู้สึกว่าจะมีลูกศิษย์ทางด้านมาเลเซียกับร่วมกับคนไทยสร้างนะครับ เขาบอกบล็อกมาเลเซียอะไรเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มานำเสนอเพิ่งได้มา ก็เขาบอกว่าบุษเฮงก็เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการพนันเสี่ยงดวงอะไรเงี้ย ท่านขุนพันราชเดชเสกเรื่องคาถาเรียกทรัพย์อะไรต่างๆนานาเพิ่งได้มาก็นำมารีวิวให้ดูครับ ก็ผมมีเหรียญยี่ก็ฮงอ่ะรุ่นบงซือเฮงอ่ะก็เป็นเหรียญลงยาสีแดงอันนั้นเหรียญยี่ก็ฮงไม่ได้ปล่อยนะครับ อันนี้ก็มีองค์เดียวฮะ <laughs> สะสม เดี๋ยวก็เก็บไว้ครับ อาศัยพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในครับ อันนี้ถอดมาจากเอาแกะออกมาจากกล่องนะครับ เห็นริ้วๆนี้ครับ มันเป็นเส้นเกษาเล็กๆ จะมีน้อยๆ เกษาท่านเส้นผมท่านขุนพันนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีพลอยตรงกลางและฝังตะกรุดสองอันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ กลิ่นของพระขุนแผนหอมมากเลยครับ ด้านล่างเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้เขาตัดขอบอย่างนี้เลยครับ ข้างหลังก็เป็นกอขอและก็ยันสุขโตบ่วงซื่อเฮงครับ อันนี้เป็นยันภาษาจีน คนแถวแถวมาเลเซียสิงคโปร์อะไรเนี่ยจะชอบมากเลยครับ เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องหวยเรื่องโชคเรื่องลาภอะไรเงี้ยเสี่ยงดวงจะดีมาก ก็แนะนำครับ ถ้าคนที่อยากมีดวงทางโชคต้องใช้มูเตลูครับ <laughs> ใช้มูเตลูก็หาพระเครื่องเกี่ยวกับพวกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาห้อยคอบูชาเลยครับ ก็บุซื่อเฮงก็ท่านขุนพันลักษณ์ราชเดชปลุกเสกที่บ้านท่านนะเมื่อปี 2541 นะครับพิธีท่านเสกอย่างดีครับ แล้วก็มีพิธีเพิ่มเติมรายละเอียดไม่ทราบมากครับ แต่ว่า เป็น ไม่ได้ ขุนแผนรุ่นนี้ บ่วงสื่อเฮงเนี่ยครับไม่ได้เสกมาทางเมตตา ทางเสน่ห์นะ เป็นเมตตาค้าขายแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงการพนัน เรื่องหวยเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็น ตายันกอขอเนี่ย เป็น พิมพ์เดียวกับ ยี่กอหงนะครับ กอขอนะฮะยันนี้บ่วงสื่อเฮง โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ